สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อมูลนะครับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์ใหม่ๆนะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่อะไรที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาในเกมกันบ้างนั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตนะในวันเสาร์นี้นะครับเพื่อนๆเวลาประมาณตี 5ถึง 10 โมงเช้านั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูนะครับรายละเอียดทีละหัวข้อเลยละกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับเพิ่มเข้ามาในการอัปเดตครั้งนี้บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนะของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดนะครับในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria นะครับที่กำลังจะทำการอัปเดตในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการรีเมคนะครับตัวละครเก่าแก่ภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับให้ออกมาดูสวยงามนะครับเราก็ดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับไม่รอช้านะเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากหัวข้อแรกนะครับโดยในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นในหัวข้อของการรีเมคนะครับหรือว่า redesign ตัวละครเก่านะครับของทางเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนะครับที่จะถูกหยิบยกนะครับมารีเมคหรือว่า redesign นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเจ้า Koryser นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Koryser เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเก่าแก่มากๆนะครับอยู่ภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยมานานมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Koryser เนี่ยนะครับโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับกระบองเพชรสี่ขานั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ทำการรีเมคนะครับหยิบยกเจ้า Koryser เนี่ยนะครับขึ้นมาทำใหม่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Koryser เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าจะยังคงคอนเซปต์ความเป็นกระบองเพชรอยู่นั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Koryser เนี่ยนะครับก็ดูแบบว่าดูดุร้ายนะครับดูน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าขนาดตัวแล้วก็ ความใหญ่โตของเจ้า Koryser เนี่ยนะครับก็จะถูกปรับนะครับให้เล็กลงสั้นลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Koryser เนี่ยนะครับก็จะต้องถูก buff ทางด้าน status นะครับแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะถูกปรับเปลี่ยน tier ด้วยก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยนะครับเขาดูเหมือนกับนะครับปรับให้เจ้า Koryser เนี่ยนะครับดูมีความแบบก้าวร้าวนะครับดูดุร้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Koryser เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่เป็นประเภท Protovore อยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะจัดให้เจ้า Koryser เนี่ยนะครับอยู่ในระดับไหนนะครับแล้วก็ status ต่างๆรวมไปถึงความสามารถของเจ้า Koryser เนี่ยนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเดาจริงๆเนี่ยนะครับดูจากรูปร่างหน้าตาของมันแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาน่าจะเสริมความป้องกันนะครับแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งในการสะท้อนการโจมตีของเจ้า Koryser เนี่ยนะครับให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าดูจากแบบหนามที่แหลมคมบนร่างกายของเจ้า Koryser ในโมเดลใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่สามารถสะท้อน damage นะครับให้กับศัตรูได้อย่างรุนแรงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Koryser กันอีกทีนึงหลังจากที่ทางเกมอัปเดตแล้วกันนะครับในส่วนถัดไปนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับเป็นอีเวนต์ที่เคยถูกจัดขึ้นนะครับในเมื่อปีก่อนมาแล้วนั่นเองนะครับชื่อของอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับก็คืออีเวนต์ 4th of July นั่นเองนะครับหรือว่าอีเวนต์ประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับเป็นอีเวนต์ที่จะมีการจุดพลุนะครับเฉลิมฉลองภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งในปีก่อนนี้เนี่ยนะครับมีการจัดเจ้าตัวกิจกรรม 4th of July เนี่ยนะครับขึ้นมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดในกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยนะครับไปไล่จุดพลุภายใน map Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับจุดพลุครบตามจำนวนที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้กำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลเนี่ยนะครับต่างๆภายในกิจกรรมนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับที่จะถูกจัดขึ้นภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับผมคิดว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมันจัดขึ้นนะครับควบคู่กับการจุดพลุไฟนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าก็นะครับภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีของรางวัลต่างๆเนี่ยนะครับที่จะแจกจ่ายให้กับผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยนะครับมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครประจำกิจกรรม 4th of July เนี่ยนะครับกลับเข้ามาภายในเกมอีกครั้งด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้ก็คือเจ้าเซตินั่นเองนะครับโดยเจ้าเซติเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาพร้อมกับกิจกรรม 4th of July หรือว่ากิจกรรมจุดพลุอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเซติเนี่ยนะครับในปีก่อนหน้าเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เราจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทำการจุดพลุไฟภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับครบทั้งหมด 1,000 ครั้งนั่นเองนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยนะครับเขาได้ทำการเพิ่มเจ้าเซติเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ใน week แรกหรือว่าในวันเสาร์นี้เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเจ้าเซติเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับตัวละครสำหรับการเปิดกิจกรรม 4th of July ในปีนี้นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าน่าจะมีตัวละครที่เป็นบอสหรือว่าเป็นไฮไลท์ของ กิจกรรม 4th of July ในปีนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าจะเป็นตัวละครอะไรนั่นเองนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าตัวกิจกรรม 4th of July เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมย่อยๆเล็กๆนะครับของเกม Creature of Sonaria เท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกับกิจกรรม LSS Event หรือว่ากิจกรรมใหญ่ๆที่ผ่านมาก่อนหน้านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะแต่ว่าก็น่าจะมี Creature ใหม่ๆเนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมนี้อย่างน้อย 1-2 ตัวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อที่2นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่ 3 ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวละครใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาภายในเกมเนี่ย1ตัวนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Reeox นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Reeox เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับในหมวดหมู่ของ Mission Creature นะครับหรือว่า Creature แห่งภารกิจนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Reeox เนี่ยนะครับเป็น Creature ประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับหรือว่า July Monthly Mission นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Reeox เนี่ยนะครับจะมาแทนที่เจ้าโรเทมัมนะครับหรือว่าเจ้านกดาบที่เราได้รีวิวกันไปก่อนหน้านั่นเองนะครับซึ่งเจ้าโรเทมัมเนี่ยนะครับเป็นตัวละครประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นเดือนของเจ้า Reeox หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Reeox เนี่ยนะครับก็จะมาแทนที่เจ้าโรเทมัมแล้วก็เจ้าโรเทมัมเนี่ยนะครับก็จะถูกนำออกจากเกมไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนเรื่องภารกิจนะครับหรือว่า mission ของเจ้า Reeox เนี่ยนะครับผมมองว่าก็น่าจะเหมือนกันนะครับกับเจ้าโรทมัมนั่นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภารกิจที่ให้เราเนี่ยนะครับ login ให้ครบ 7 วัน แล้วก็แบบทำภารกิจต่างๆ ภายในเกมใช่ไหมก็นะครับน่าจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเจ้าโรทมัมแบบ 100%เลยนั่นเองนะเพียงแค่นะครับเจ้าตัวภารกิจเนี่ยมันจะถูก reset ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับต้องเริ่มทำนะครับเจ้าตัว Monthly Mission นี้ใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจรายเดือนเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้เจ้าตัว Mission Token หรือว่า Fury Mission Token นะครับในการ skip Mission หรือว่าปลดภารกิจนั้นๆเนี่ยนะครับได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ Robux นะครับประมาณ 150 Robux ในการปลดล็อกนะครับภารกิจของเจ้า Reeox นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่านะครับผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้นะครับหรือว่าชื่นชอบเจ้า Reeox หรือว่าเจ้าตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Reeox นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับอัปเดตในวันเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางเราจะมีเจ้า Reeox เนี่ยนะครับมาจำหน่ายอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับรับรองว่าถูกกว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปเติม Robux แล้วก็มานั่งปลดนะครับภารกิจรายเดือนของเจ้า Reeox อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบเจ้า Reeox นะครับแล้วก็ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจขี้เกียจไปเติม Robux แพงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Reeox ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับร้านเอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนะครับสำหรับเจ้า Reeox เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ใน tier 3 นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น creature ประเภท carnivore แล้วก็ประเภทพื้นดินนั่นเองนะครับโดยเจ้า Reeox เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับทางด้านการโจมตีแล้วก็ ทางด้านการล่าเหยื่อมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้า Reeox เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีความสามารถที่เน้นไปทางด้านการโจมตีแล้วก็การดูดเลือดนั่นเองนะครับซึ่งฉายานะครับของเจ้า Reeox เนี่ยนะครับได้รับฉายาการขนานนามว่าเป็นนักล่าในยามราตรีเลยทีเดียวนั่นเองนะรูปร่างหน้าตาของเจ้า Reeox เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตัวเนี่ยนะครับเหมือนกับสุนัขหรือว่าหมาป่านั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีหน้าตาเนี่ยที่เหมือนกับค้างคาวนั่นเองนะครับที่จะแสดงให้เห็นนะว่าเจ้า Reeox เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อนะครับได้ดีในตอนกลางคืน เพราะว่าเจ้า Reeox เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับค้างคาวอยู่นั่นเองนะครับทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อในตอนกลางคืนได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง ability นะครับรวมไปถึง status ต่างๆของเจ้า Reeox เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตในวันเสาร์แล้วกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยนะครับผมทำการลงคลิปไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำการแจ้งเตือนในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่นะครับมีอะไรให้เราเนี่ยนะครับต้องทำกันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็นะครับเดี๋ยวรอดูหลังจากที่ทางเกมอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับและหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ